สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot นะคะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เปิดใจให้โอกาสช่อง Mormui Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทายดวงความรักนะคะของชาว 12 ราศีนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถฟังทั้งลัคนาหรือราศีควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราอาจจะฟังให้ตัวเอง อาจจะฟังให้แอบฟังให้แฟนเราคนรักเรา หรือ ฟังให้เพื่อนสนิทอะไรยังไงก็ได้เนาะนะคะ หรือถ้าถูกใจอะไรยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้สำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ หรือถ้าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยนะคะ ก็ฝากในเรื่องของการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเคกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังสำหรับราศีของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ซึ่งจะเป็นท่านที่เกิดวันที่ 14 มิถุนาจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ คุณจะสามารถฟังควบคู่กันไปได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทายดวงความรักนะคะ ในทุกๆสถานะประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ โอเค เดี๋ยวหมอมุ้ยนะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่ให้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะของ ชาวราศีมิถุนนะคะ Devil King ดาบ 6 ดาบ 8 ถ้วย 10 ดาบ 6 ไม้ นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ หลายๆท่านเนาะ ในอดีตจนถึงวันนี้คุณก็ยังมีเรื่องราวมีปัญหาคาราคาซังนะคะ เกี่ยวกับปัญหาความรักสามเศร้าเรา 3 4 5 คนอยู่ตลอดนะคะ จนเราพยายามนะคะ ให้กำลังใจตัวเองหรือพยายามพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวความฝันอันเลวร้ายหรือสถานการณ์ ที่มันไม่สบายใจอะไรที่แบบมันทำให้เราไม่ได้มีความสุขในชีวิตเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้น ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดี คุณก็พยายามที่จะภาวนาแล้วก็มันเหมือนกับว่าหลอกตัวเองซ้ำๆ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเพราะว่าคุณเนี่ยยังตัดใจจาก ความรู้สึกนี้ไม่ได้ ตัดใจจากคนคนนี้ไม่ขาดนะคะ มันเหมือนกับว่า เป็นปัญหาที่แบบน้ำวนในอ่าง ความรักบังตาถึงขั้นที่แบบโงหัวไม่ขึ้นนะคะ คุณรู้ดีทุกอย่างนะคะ คุณรู้เกี่ยวกับผิดชอบชั่วดี แต่บางทีบางครั้งในเรื่องของบางทีเนี่ยมันเกินที่แบบว่า กิเลสหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันครอบงำทำให้คุณถอนตัวค่อนข้างที่จะยาก รู้ว่ามันเจ็บ รู้ว่ามันทุกข์ รู้ว่ายิ่งอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ แต่ชาวราศีมิถุนในอดีตเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ มันเหมือนบางทีบางครั้งมันรักเขา มันหลงเขาอะจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะบังคับอะไรตัวเองได้เนาะ เขาพูดอะไรก็เชื่อนะคะ เขาบอกอะไรก็ทำนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นลูกไก่ในกำมือของเขาเลยเนาะ จึงทำให้ถามว่าณวันนี้คุณเป็นยังไงนะคะ คุณหลายครั้งแล้วนะ ไม่ใช่ว่ากิเลสครอบงำบังตาจนคุณไม่มีความรู้สึกที่อยากจะดีขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าหลายครั้งหลายทีหลายคราหลายหนแล้วที่คุณคิดที่จะเดินออกมาจากความรู้สึกแย่ๆ สถานการณ์แย่ๆแบบนี้ แต่ว่ามันก็เหมือนว่าเป็นวงเวียนที่คุณหาทางออกไม่เจอ นะคะ ความรู้สึกณปัจจุบันนี้คุณก็ยังมีความเจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวดค่อนข้างที่จะสูง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะผู้เลือก หรืออยู่ในสถานะผู้ถูกเลือกก็ตาม ความทุกข์คุณไม่ได้ต่างกันค่ะ มันเป็นความสุขที่ประเดี๋ยวประดาว แต่ความทุกข์เนี่ยแบบ ค่อนข้างที่จะเจ็บฝังลึก แล้วคุณก็รู้ว่าสถานการณ์ครั้งเนี้ยไม่มีใครที่มีความสุขจริงๆ ทุกคนที่อยู่ในวังวนสารบบนี้มีแต่ความทุกข์ ดังนั้นนะคะ บอกเลยว่าอาจจะเป็นแค่ คุณคนเดียวนะ ที่ยอมที่จะแบบ ยืนขึ้นด้วยตัวเองให้ได้ในเรื่องของความรู้สึก ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งเอาชนะใจตัวเองให้ได้ อย่าปล่อยให้พลังของความไม่ถูกต้อง พลังของความหลงไหลมาครอบงำนะคะ ถ้าคุณเอาจริงเอาจัง เกี่ยวกับการที่แบบฉันจะต้องหลุดจากตรงนี้ให้ได้เนี่ย ในเรื่องของความนิ่ง ถ้ารู้สึกคิดถึงหรือรู้สึกที่แบบอยากไปหาเมื่อไหร่ให้นึกถึงความเจ็บปวดมากๆเท่านั้น แล้วเชื่อว่า นับจากนี้ไม่เกิน 6 เดือน คุณจะสามารถค่อยๆออกมาจากจุดนี้ได้เองเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถามว่าคนโสดช่วงนี้บอกเลยว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าอาจเพิ่งผ่านการเจ็บปวดหัวใจมาแบบหมาดๆ หรือหลายๆคนเนี่ยต้องจากกับคนรักทั้งที่ยังรักกันอยู่นะคะ บางคนจากเป็น บางคนจากตายก็มี หรือคนรักของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเหตุ ที่ต้องไปก่อนวัยอันควร อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเป็นคลิปที่ไม่ได้พูดจาสะกิดใจใครนะคะ แต่ว่าขออ่านตามไพ่ที่เห็นเนาะ ก็คือว่าคนโสดจริงๆมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะ move on ได้แล้วอะ อย่าทำให้ความรู้สึกแย่ๆเดิมๆของคุณเนี่ยเป็นวังวนทุกข์ซ้ำๆนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยค่อยๆบั่นทอนแล้วก็ไม่ศรัทธาในความรักในที่สุดนะคะ ดังนั้นก็อยากที่จะให้กำลังใจคนโสดแหละ เชื่อว่าถ้าคุณกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงอีกครั้งเนี่ย จักรวาลเนี่ยจะส่งคนดีๆ คนที่ มีพลังมากพอที่จะดูแล take care ใส่ใจคุณได้เนี่ยเข้ามาในเร็ววัน ขอให้คุณประกาศ ให้โลกรู้ว่าฉันเข้มแข็งแล้ว ฉันพร้อมที่จะดูแลใครก็ได้ หรือใครก็ได้ที่ดีพอสำหรับฉันนะคะ ฉันก็พร้อมที่จะเปิดรับเข้ามานะคะ ขอให้คุณรีบลุกขึ้นมาแล้วเชื่อว่าคนโสดไม่นานเกินรอเนี่ย คุณจีบใครคุณก็จะจีบติด เพราะว่าพลังเกี่ยวกับ ความกระชุ่มกระชวยในหัวใจ พลังของความรักที่มันแบบสุขล้น โดยที่ปราศจากความทุกข์ที่ผ่านมาเนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วนะคะ คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักหลังจากที่ฟังคลิปนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับชาวคนโสดนะ รีบลุกขึ้นมาให้เร็ว รีบลุกขึ้นมาให้ไวนะคะ หมอหมูเชื่อว่าคุณจะเจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจแน่นอนนะ ความรักของชาวคนโสดจะเจอในลักษณะไหนนะคะ ความรักของชาวคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมาจากมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำเข้ามาให้คุณได้ทำความรู้จักหรือทำให้คุณได้เรียนรู้นะ แต่อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วด้วยเช่นกัน เขาคนนั้นบอกเลยว่าก็ไม่ต่างอะไรจากคุณเท่าไหร่นะคะ แต่เชื่อว่าจากแบบว่าเฮ้ยคนที่มี ความทุกข์ที่เคยผ่านมาเหมือนกันนะมันอาจจะเป็นในลักษณะของการคุยกันรู้เรื่องนะคะเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความคล่องแคล่วมีความคล่องตัวนะคะมีความว่องไวทำอะไรก็คุณรู้สึกว่าได้ดั่งใจไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถามว่าเขาจะถูกใจคุณไหมนะคะจริงๆแล้วคนคนนี้เห็นคุณตอนแรกเนี่ยเขาก็ยังแบบว่า เอ๊ จะเข้ากันได้ไหมน้อในเรื่องของ สถานะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วเขาก็กลัวว่าคุณอาจจะยอมรับเขาไม่ได้นะคะเขาคิดว่าคุณอาจจะคิดมากกับเขาในเรื่องราวในอดีตหรือเปล่านะคะเขาก็กังวลแบบนี้แต่สักพักสักใหญ่ๆเนี่ยเขามองคุณไปนานๆเนี่ยบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะรักคุณจริงๆนะถ้าคุณได้มีการพูดคุยตกลงหรือว่า ยอมรับกันและกันนะคะมีโอกาสที่จะได้มีความรักให้กันแบบว่ายาวๆนานๆเลยนะสำหรับคนคนนี้นะคะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะแบบว่าปกป้องคุ้มครองดูแลคุณทุกเรื่องนะคะเขาพร้อมที่จะเป็นทุกๆอย่างให้คุณแล้วดังนั้นแค่จุดเล็กๆจุดเดียวเองสำหรับคนโสดนะคะ ตัดอดีตที่ขมขื่นตัดอดีตที่เจ็บปวดแล้วลุกขึ้นมานะคะทำให้ใจโล่งๆนะคะแล้วพลังงานของจักรวาลจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาให้คุณได้เองค่ะนะส่วนสำหรับคนที่มีคู่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีอาการน้อยอกน้อยใจกันนะคะในเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาการกลับบ้านดึกหรือการที่แบบว่าไม่ได้รับการสนใจใส่ใจมากเท่าที่ควรนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยนัดกันแล้วนะว่าวันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปทานข้าวหรือจะเจอกันแต่บทสรุปแล้วนะคะเขาก็เทคุณเพราะว่าบอกว่าอ้างว่ามีงานเข้ามานู่นนี่นั่นตลอดทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็เสียอกเสียใจเนาะนะคะคนมีคู่ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนแต่ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะ แฟนของคุณนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะจากที่คุณรู้สึกว่าเขาผิดนัดอะไรอยู่บ่อยๆนะคะเขากำลังคิดวางแผนแล้วแหละว่าจะทำอะไรยังไงที่จะเซอร์ไพรส์ให้กับคุณเนี่ยได้มีความสุขอีกครั้งแต่คุณรู้สึกว่ามันโดนเทบ่อยจนมันน่าน้อยใจนะคะแต่ไม่ต้องกังวลเลยคนคนนี้เขากำลังคิดวางแผนอยู่ว่าจะอะไรยังไงดีนะคะว่าเฮ้ยจะไปเที่ยวที่ไหนจะอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้คุณได้มีความสุขนะคะแล้วก็เชื่อว่าแผนของเขาที่วางให้กับคุณกับสถานการณ์ที่เขาแบบว่าคิดว่าคิดจนตกผลึกคิดว่าดีแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างที่จะถูกใจด้วยเผลอๆใครที่แบบว่าโดนแฟนทำให้งอนมาอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากถ้าไม่ได้เป็นสิ่งของก็อาจจะได้เป็นทริปการท่องเที่ยวนะคะอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นหรือเขากำลังวางแผนคิดการใหญ่ทำยังไงเป็นการเซอร์ไพรส์คุณหนักๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีมิถุนดังนั้นนะคะถ้าวันนี้รู้สึกนอย รู้สึกแบบไม่สบายใจเนี่ยนะชาวราศีมิถุนนะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอย่างน้อยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ต่อให้เจ็บปวดอะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังไม่มีเกณฑ์เลิกขาดจากกันอย่างน้อยนะคะครอบครัวของคนรักเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรักคุณแล้วเขาก็ไม่ยอมเปิดรับใครคนอื่นเข้ามาเป็นแบบว่าลูกเขยลูกสะใภ้แน่นอนนะคะเวลาคุณทะเลาะกันทีไรเนี่ย ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาคอยให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดดังนั้นนะคะ ปล่อยวางในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วปล่อยวางในสิ่งที่มันรู้สึกว่าไม่โอเค อารมณ์หงุดหงิดเกรี้ยวกราดที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจก็ปล่อยวางมันไปอย่างน้อยนะคะเราได้รับรู้ว่าแฟนของเราเนี่ยเขารักเราแล้วเขาก็พร้อมที่จะแบบมีอะไรทดแทนให้กับคุณน่ะไม่ใช่ว่าทำผิดหรือว่าผิดนัดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยเขายังรู้สึกผิดทุกครั้งเวลาที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะดังนั้นก็สบายใจได้เตรียมรับการเซอร์ไพรส์จากแฟนได้เลยนะสำหรับชาวราศีมิถุนอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้เป็นของขวัญของฝากก็จะได้เป็นคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ก็ยังคิดมาดีเนาะ ยังมีคำพูดที่ให้กำลังใจหรือไม่มีอะไรที่มันบั่นทอนทำให้รู้สึกแย่ไปกว่านี้นะคะดังนั้นบางสิ่งบางอย่างมองว่าอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคุณ ที่มันเคยเจ็บปวดเคยเสียใจกับแฟนกับคนรักแต่เชื่อว่าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะนะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีมิถุนนะคะขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขเจอสิ่งดีๆเจอคนดีๆเข้ามาราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาค่ะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ